เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เจอกันในวันนี้นะคะ ที่นี่สำนักสงฆ์ อรัญญวาสดอยวังเฮือ หรือสำนักสงฆ์พระเจ้าเรืองแสง จังหวัดลำปาง ใครที่ยังไม่ได้มาสักการะก็เชิญนะ มาสักการะเพื่อเป็นมงคลต่อชีวิต อย่างน้อยคำว่าพระเจ้าเรืองแสงเนี่ยที่อื่นไม่มีนี่นะ มีที่นี่ที่เดียว ที่หลวงพ่อประสิทธิ์ภูริปัญโยท่าน บูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมานะคะ สร้างองค์ใหม่ครอบองค์เดิม แล้วมีแสงเรืองรองมรกตสีเขียวขึ้นมา ไม่เหมือนที่ไหนเลยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่ลำปาง ฉะนั้นพวกเราลองมาสักการะดูนะคะ และอธิษฐานจิตดูอาจจะเกิดมหัศจรรย์นะคะ ในชีวิตได้เลย นี่แหละ ค่ะนี่ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆนะคะว่าฝนฟ้ามันทำท่าร้องขึ้นมาแล้ว <laughs> แม่ก็รีบมาทำไม่งั้นจะขาดการบ้าน นะ จะขาดหน้าที่ นะ ให้ลูกๆได้ อย่างน้อยได้เห็นหน้ากันก็ยังดีวันๆหนึ่งเราเจอกันทุกวัน 365 วันนะคะ ถ้าไม่หมดลมหายใจก็คงจะเจอกันอย่างนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆ มันทำเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะคะ เรื่องที่เราจะพูดก็ส่วนใหญ่จะเป็นการปฏิบัติ เป็นผลการปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละ แล้วก็ทุกวันก็จะมีสภาวะธรรมนะคะ จากลูกๆทั้งหลาย ในกลุ่มในโซเชียลใน YouTube นะคะ ในกลุ่มไลน์ Facebook อะไรก็แล้วแต่ มาให้แม่นะได้ช่วยแก้ปัญหาให้ มันก็เป็นความ ลงตัวกันนะ ลูกๆถามมาแม่ก็ตอบไป เพราะว่าสภาวะทุกอย่างแม่ผ่านมาหมดเลย นะทั้งความเป็นความตายนะ ความเกิดความดับอะไรทั้งหลาย สลบดับฟื้นตัวลงมา แต่ละครั้งแต่ละครั้งนะคะ เกิดนิโรธเล็กนิโรธน้อย นะทำให้เรา สลบดับฟื้นขึ้นมาแต่ละครั้งมันจะเห็นความแตกต่างของสภาวะจิตใจนะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้จากที่มันมืดดำนะคะ มืดมนอนธการอยู่ในโลกันตนรกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะทำให้เราเห็นนะคะ เห็น นะ เห็นจิตเห็นสติของเราว่า มัน มีสติปัญญาญาณมันเกิดแสงแรงเทียนขึ้นมานะ แต่ละครั้งที่เราปฏิบัติเนี่ย ถ้าเราเกิดสลบดับหรือว่า เกิดการนิโรธขึ้นมาเนี่ย คือกิเลสมันผุดขึ้นมาแล้วดับไป ผุดดับผุดดับนี่นะ มันทำให้แรงเทียนจิตของเราเข้มแข็งขึ้นนะ มันสว่างขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละแรงเทียนนี่แหละ ยิ่งใครขยันทำนะ ตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยนะทำทั้งวันเลยจะทำงานภารกิจอะไรก็แล้วแต่ หรือว่านั่งทำในรูปแบบ หรือว่าเข้าคอร์สก็ได้ ก็มันก็จะเพิ่มแรงเทียนขึ้นทุกครั้งทุกครั้งเลย แค่เรามารู้จักลมนี่แหละลมเข้ารูจมูกไหนลมออกรูจมูกไหนลมเข้าไปถึงตรงไหนของร่างกาย เกิดเวทนาเกิดความรู้สึกตรงไหนนี่นะ แล้วอุเบกขาวางเฉยกับมันนี่นะมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานมานี่นะ นี่แหละมันจะเพิ่มแรงเทียนขึ้นเพิ่มแรงเทียนขึ้นนะ พวกเราอย่าย่นย่อท้อถอยนะ อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าประทานให้มาสมเด็จพุทธบิดา ให้พวกเราหน่ออ่อนพุทธะเมล็ดอ่อน พันหน่ออ่อนพุทธะกำลังเริ่มเติบโตขึ้นมา ถูกรดน้ำพรวนดินโดยตนเองเจ้าของนี่แหละ จิตพุทธะเมื่อมันงอกขึ้นมาแล้วเข้าสู่จิตอริยะแล้วเนี่ย เรารดน้ำพรวนดินด้วยการเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาเนี่ยนะ เป็นการประคับประคองประคบประงมต้นหน่ออ่อนให้รากอ่อนมันแข็งแรงนะ ใบให้มันแข็งแรงขึ้นมา ให้มันออกดอกออกผลผลิดอกออกผลขึ้นมาเป็นจิตพุทธะเป็นจิต อริยะเป็นจิตเดิมแท้ ก็จะทำให้เราเข้าสู่ความเป็นอริยะ จิตอิสระจากการยึดมั่นในตัวตนในกิเลสตัณหาอุปทานยึดมั่นขันธ์ห้านี่แหละ ทั้งเราและคิดทั้งหก โอ้มันจะอิสระเลยในชีวิตนี้นะคะไม่เสียชาติเกิดแน่นอน ถ้าใครเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาสม่ำเสมอนะ ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยไม่เห็นแก่ความเจ็บปวดนี่นะ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนี่มันเป็นอยู่มันหายไปนะ คนป่วยติดเตียงคนไข้อะไรที่มันถามาราธอนมานานแล้วเนี่ย ไข้อัมพฤกษ์อัมพาตอะไรก็แล้วแต่ถ้ามี โสตวิญญาณได้ยินเสียงคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีผ่านทางแม่ก็ดี นะมีตาได้เห็นได้อ่านตัวหนังสือได้ หรือมีความรู้สึกมีสัมผัสอะไรที่เกี่ยวกับคำสอน เรานำมาปฏิบัติตามสูดลมกลั้นลมปล่อยลม สูดลมกลั้นลมปล่อยลมให้ลมเข้าไปทั่วสารพางกาย นะ แล้วให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวในร่างกายเฝ้าดูเฝ้าสังเกตเฝ้าสำรวจเฝ้าสแกน อุเบกขาวางเฉยกับสิ่งที่มันผุดขึ้นมาคือความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานความบีบคั้นความน้อยอกน้อยใจความผิดหวัง ป่วยเป็นโรคภัยต่างๆขึ้นมาอุเบกขาวางเฉยกับมันไม่ต้องรีบหาหมอหรือรีบมองหายา อันนี้มันจะฝึกจิตของเราให้เข้มแข็งนะ เข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้นแรงเทียนมันจะแก่กล้าขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้น พอเข้าสู่ร้อยแรงเทียนแล้วก็โอ้โหนั่นแหละสูงสุดแล้วนะคะสว่างโชติช่วงชัชวาล นะถ้าพูดถึง พระพุทธเจ้าก็เป็นสัพพัญญูฉัพพรรณรังสีนะคะโชติช่วงชัชวาล ถ้าเป็นพวกเราก็แค่เป็นโอภาสเป็นแสงสว่างเป็นดวงตาเห็นธรรม เป็นสติปัญญาญาณเกิดรู้ในรู้นอกรู้ในก็คือในจิตใจรู้นอกก็คือรู้ร่างกาย นะรู้ในรู้นอกรู้รูปรู้นาม นะรู้ว่าร่างกายเราอยู่ในอิริยาบถไหนเดินยืนนั่งนอนนามก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันอยู่ในลักษณะไหน มันไปฟุ้งอยู่ข้างนอกไหมถ้ามันฟุ้งอยู่ข้างในนี่ใช้ได้ นะ รูปก็เห็นอยู่ข้างในนี้นะคะเวทนาก็เห็นอยู่ในกายนี้ สัญญาก็เห็นอยู่ในกายสังขารก็ฟุ้งอยู่ในกาย วิญญาณก็ให้รู้อยู่ในสารพางกายอันนี้ใช้ได้ ทำถูกต้องถูกตรงแล้วจะฟุ้งซ่านอยู่ในตับไตไส้พุงอยู่ตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า จากปลายนิ้วเท้าถึงกลางกระหม่อมที่ศีรษะ ทั่วสมองทั่วอะไรก็แล้วแต่ในร่างกายฟุ้งขึ้นฟุ้งลงอยู่ตรงนี้แหละ มันจะฟุ้งซ่านก็ฟุ้งซ่านไปมันนอนไม่หลับก็ดูมันไปนะ มันใครที่ปฏิบัติแล้วบอกว่าแม่ผมปฏิบัติอานาปานสติแล้วมันนอนไม่หลับดีมากพระพุทธองค์ชื่นชมเลยนะ ใครที่นอนไม่หลับแสดงว่าจิตตื่นแล้วนะจิตตื่น รีบกลับมาดูเลยดูเวทนานะสังเกตเวทนาว่ามันเจ็บปวดอะไรตรงไหนอุเบกขากับมัน โรคภัยไข้เจ็บเกิดตรงไหนอุเบกขากับมันวางเฉยกับมัน นะจิตใจของเรามันจะเจ็บปวดรวดร้าวยังไงก็แล้วแต่อุเบกขากับมันนี่นะ เนี่ยถ้าใครไม่หลับนี่โชคดีดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกไปสูดลมกลั้นลมปล่อยลม สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่อย่างนี้นะใครนอนไม่หลับนะดีมาก อย่าไปคิดถึงหมอหรือว่าไปคิดถึงยานอนหลับนะ อย่าไปคิดถึงการทำโน่นทำนี่ข้างนอกกายนะ ให้มันฟุ้งซ่านอยู่นะข้างในเลยอะ ฟุ้งซ่านอยู่ในหูตาจมูกลิ้นกายใจเรานี่แหละ นะอย่าไปฟุ้งอยู่ข้างนอกอย่าไปคิดถึงคนอื่นนะเวลาเรานอนไม่หลับ กลับมาสำรวจร่างกายตั้งแต่กลางกระหม่อม เคลื่อนทั่วศีรษะทั่วใบหน้าทั่วสารพางกายลงถึงปลายนิ้วเท้า เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอย่างนี้นะเช้ามาเราจะสดชื่นนะ พิสูจน์ตัวเองเลย พิสูจน์ตัวเองเลยมันจะสดชื่นไหมถ้าเราทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะ มันจะไม่ง่วงเหงาหาวนอนแล้วมันจะไม่เพลียเลยตื่นมา เพราะว่าเราได้กำจัดสังขารขณะที่เราเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงนี่นะ เคลื่อนสติเคลื่อนจิตเคลื่อนความรู้สึก เคลื่อนเวทนาขึ้นลงขึ้นลงมาจากกลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วเท้า จากปลายนิ้วเท้านิ้วมือขึ้นมากลางกระหม่อมเนี่ย มันจะกำจัดอนุสัยกิเลสสังขารบาปอกุศลให้หมดไปหมดไปหมดไปนะ ทุกขณะจิตที่เราเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเห็นไหม นี่แหละมันได้ประโยชน์นะการนอนไม่หลับนี่ได้ประโยชน์มาก ใครบอกว่าความดันสูงทำได้ไหมได้แน่นอนความดันต่ำทำไม่ได้ไหมดีมาก จากความดันสูงความดันต่ำยังไงก็แล้วแต่มาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม ให้จมูกทำหน้าที่สูดลมกลั้นลมปล่อยลมสติและจิตเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงทั่วสารพางกายจากกลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วเท้าจากปลายนิ้วเท้าถึงกลางกระหม่อมสำรวจทั่วศีรษะทั่วใบหน้า เคลื่อนลงถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าอย่างเงี้ยเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา มันยิ่งกว่าทำงาน สร้างจรวดสร้างยานอวกาศไปดาวต่างๆเลยนะ มันใหญ่มากมันยิ่งใหญ่มากการสำรวจร่างกายจากกลางกระหม่อมสู่ปลายนิ้วเท้าจากปลายนิ้วเท้าสู่กลางกระหม่อม มันยิ่งใหญ่มากเลย มันเป็นการตัด ความคิดจิตตสังขาร ตัดโรคภัยไข้เจ็บ ตัดบาปอกุศลตัดกรรมตัดเวรตัดหนี้ตัดสิน ตัดภพตัดชาติ ให้สั้นลงสั้นลงจนดับไปไม่ต้องมาเกิดอีกนี่นะ จบสุดท้ายคือไม่ต้องมาเกิด จิตอิสระจิตเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสเลยนะ นี่แหละการกลั้นลมสูดลมการสูดลมกลั้นลมปล่อยลม อยู่อย่างเงี้ยให้เคลื่อนไหวทั่วสารพางกายตั้งแต่กลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วเท้า จากปลายนิ้วเท้าขึ้นมากลางกระหม่อมทั่วสารพางกายเลย ทุกส่วนของร่างกายทุกอนูของร่างกายให้ไปสำรวจให้ไปสังเกต ใช้จิตและสตินี่แหละไปสังเกต รูหูรูจมูกรูตารูทุกรูในลำไส้ตับไตไส้พุงอวัยวะภายในทั้งภายนอกและภายใน อย่าไปดูรูปร่างแต่ให้สังเกตความรู้สึกว่ามันมีความเจ็บปวดรวดร้าว มันมีความร้อนความเย็นความแข็งกระด้างความอ่อนไหวความเคลื่อนไหว อะไรก็แล้วแต่ให้มันเห็นอย่างนี้เห็นสภาวะเวทนาหรือความรู้สึก เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เราได้กำจัดบาปอกุศลนะโรคภัยไข้เจ็บจิตตสังขารออกไปออกไปนะ เราอย่าไปปรุงแต่งเราอย่าพากเวลาปฏิบัติอย่าพาก ปฏิบัติไปเห็นโน่นเห็นนี่พากมาเลยเนี่ยพากเหมือนเป็นนักพากหนังเป็นนักพากละครเลยอันนี้ไม่เอา อันนี้เขาเรียกว่าจีสังขาร หรือจิตมโนไปโน่นมโนไปนี่โอ้ยตายแล้วเจ็บหัวถ้าจะเป็นไมเกรนเจ็บตับนี่ถ้าจะเป็นโรคตับ เจ็บลำไส้ถ้าจะเป็นโรคลำไส้อะไรพวกนี้อันนี้เขาเรียกว่าภาคมโนสังขารหรือพูดเป็นเรื่องเป็นราวนี้เขาเรียกว่าจีสังขาร นะนี่แหละมโนสังขารกับวจีสังขารนี่แหละมันจะเกิดขึ้นขณะที่เราปฏิบัติ กลับมาที่ลมเลยถ้ามันเกิดมโนสังขารวจีสังขารนะ กลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนะให้จมูกทำหน้าที่สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอย่างนี้ทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มันจะได้กำจัด อนุสัยกิเลสบาปอกุศลทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งน้อยนะอุปกิเลสเนี่ยความโกรธมันจะหายไปเขาเรียกว่าโทสะจริต โทสะจริตนี่แหละ นะมันจะดับไปก่อนเลยความโกรธความหงุดหงิดขัดเคืองปฏิฆะอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะดับไปหายไป นะ จากนั้นเราก็ทำไปนะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนะคะสำรวจสังเกตทั่ว ร่างกายสารพางกายจากกลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงทำวนไปวนมาอย่างนี้ นะ ความโลภมันจะหายไปนะความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่มันจะหายไปเลย ไม่อยากร่ำอยากรวยแล้วนะคะไม่อยากมีอยากเป็นอะไรนะมันจะหายไปจากข้างในนะจิตของเรามันจะสลัดคืน นะร่างกายเรานี่มันเป็นปกติของมันมันไม่เกี่ยวอะไรทั้งหลายแต่มันจะเป็นร่างให้เราไงเป็นร่างทรง <laughs> เขาเรียกว่าร่างทรงให้เราใช้มันใช้เป็นสารพางกายใช้ให้เราสำรวจสังเกตตั้งแต่กลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วเท้าถ้าเราไม่มีร่างกาย นะก็จะทำไม่ได้ มันมีมนุษย์นี่แหละที่ทำได้เทวดาอิจฉาไงเพราะเทวดามันไม่มีร่างกายมันมีแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเทวดา พรหมอรูปพรหมอะไรก็แล้วแต่ พวกนั้นมันไม่มีกายหยาบ แต่มนุษย์ มีกายหยาบสัตว์เดรัจฉานที่เรามองเห็นที่เราเลี้ยงอยู่มีแต่สัตว์มันทำไม่ได้ นอกจากบางตัว บางประเภทบางตัวที่ทำได้ นั่นก็เป็นแล้วแต่เหตุและปัจจัยแล้วแต่วาสนาบารมีของสัตว์ตัวนั้นๆ แต่คนเรามนุษย์เรานี่แหละมีกายนะเอาไว้ให้เราสำรวจตั้งแต่กลางกระหม่อมทั่วร่างกาย ทั่วสารพางกายถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า นะสำรวจจากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าขึ้นมาสำรวจหาเวทนานะ หาเวทนาหาความรู้สึกหาความเจ็บปวดหาโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ นะ ใช้จิตและสติเป็นเรดาร์นะคะไปสแกน นะเป็นเรดาร์ไปจับเอาอนูทั้งหลายไปจับเอา อะไรที่มันผิดปกตินี่แหละ เซลล์ต่อมเซลล์อะไรทั้งหลายธาตุดินน้ำลมไฟที่มันไม่สมดุลนี่นะ พอเราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเนี่ยมันจะไปปรับธาตุปรับขันธ์ให้นะ ธาตุไฟเกินไปมันก็จะขับออกมาเป็นเหงื่อเป็นความร้อนเป็นความเย็นเป็นความหนาวออกมา ถ้าธาตุน้ำมากเกินไปมันก็จะเป็นเหงื่อเป็นอะไรขึ้นมาเป็นอุจจาระปัสสาวะนะธาตุดินก็เหมือนกันถ้าธาตุดินมากเกินไปมันก็จะขับออกมาเป็นอุจจาระ นะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟอะไรที่เกินไปนะมันจะไอจามออกมามันจะเป็นเหงื่อออกมามันจะไข้ออกมามันจะเจ็บปวดรวดร้าวมันจะเป็นโรคขึ้นมา บางทีนี่ผิวหนังของเรานี่แตกเลยนะ น้ำเหลืองหรือน้ำเหลืองหรือเลือดปริออกมาเลย นะคะที่ปฏิบัติด้วยกันในคอร์สแม่ก็เห็นหลายหลายรูปหลายนาม ไอตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายพอวันสุดท้ายหายไอเลย ไอออกมาถมทิ้งไอออกมาถมทิ้งนะทิ้งเสลดทิ้งลงในกระโถนทิ้งลงใน ปิดมิดชิด บางคนนี่ผิวหนังปริแตกออกมาเป็นเลือดนะคะเป็นเลือด แล้วก็เป็นน้ำหนองออกมานะคะปริออกมาเป็นเลือดน้ำเลือดน้ำหนองนะ นี่แหละเพราะว่ามันขับออกมาใครที่มันเป็นโรคเป็นมะเร็งใต้ผิวหนังเป็นมะเร็งในเนื้อในตัวอะไรก็แล้วแต่ มันจะขับมันจะ ชำระออกมาหมดเลย โรคภัยไข้เจ็บมันจึงหาย แม่ตั้งแต่ปี61มาเนี่ยปี60มาเนี่ยที่แม่เกิดสภาวะสลบดับตายเนี่ย 4-5 ครั้งน่ะตั้งแต่นั้นมาแม่ลืมโรงพยาบาลไปเลยยาไม่มีเลยแม้แต่เม็ดเดียวพารานี่ไม่เคยกินแล้ว ก่อนหน้านั้นก็ไม่กินนะคะ เพราะเป็นคนที่ ไม่ชอบยาอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านั้นที่ก่อนเกิดสภาวะนั้นป่วยอยู่ เป็นนู่นเป็นนี่บ่อย แต่พอหลังจากเกิดสภาวะนะคะ สลบดับตายหลายครั้งหลายคราหลายครั้งหลายคราทั้งในคอร์สและก็ในชีวิตประจำวัน ทำให้เราอิสระจากโลกเลยทีนี้ โรคทั้งหลายหายจากตัวจากใจไปเลย นี่เพราะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมทำให้ลม เป็นพลังงานปรมาณูไปรักษาร่างกายรักษาโรคจิตโรคใจโรคกาย ทำให้โรคต่างๆเหล่านี้หลุดล่อนออกไปจากเนื้อจากตัวจากจิตจากใจของเรานะ เห็นไหมไม่เสียชาติเกิดแน่นอน ขอให้ตั้งอกตั้งใจมานั่งกับแม่นะคะ ตอนเย็น 6:30 ไปถึง 3 ทุ่มอดทนเอางานเลยเราทำมาตั้งแต่เล็กๆน้อยๆแล้วเราทำงาน เอาอกเอาใจคนรอบข้างมาตั้งนานแล้ว มาเอาใจจิตเอาใจกายของเราสักหน่อยนะ แค่วันละ2 ชั่วโมงครึ่ง บางคนก็3 ชั่วโมง เพราะว่าบางทีตี 2แม่ก็ ลุกมาเปิดห้องแล้วนะตี 2ไปถึงตี 5บางที6 โมงแม่ก็เริ่มเปิดห้องแล้วก็มี เพราะมีคนมารอ เห็นไหม ถ้าแค่เรามานั่งครั้งละชั่วโมง2 ชั่วโมง นะถ้า3 ชั่วโมงยิ่งดีเลยวัดใจกันเลย แค่นี้ไม่เสียชาติเกิดเลยนะคะลูก นะ อย่าโอดโอยนะเจ็บปวดนั่งมองมันไปนั่งกดเขาไว้กดขาไว้นะคะไม่ต้องกลัวมัน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราจะอิสระจาก การเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ ความคิดนี่แหละเวียนว่ายตายเกิดในแต่ละวินาทีเนี่ย เดี๋ยวคิดดีเดี๋ยวคิดร้ายเดี๋ยวคิดไม่ดีเดี๋ยวคิดไม่ร้ายเดี๋ยวคิดอยากได้อยากมีอยากเป็นเดี๋ยวคิดโกรธคิด หงุดหงิดคิดอะไรทั้งนี่เขาเรียกว่าเกิดภพเกิดภูมินะ คิดนี่แหละเขาเรียกเกิดภพเกิดภูมิ มันจะตัดภพตัดภูมินี่แหละปัจจุบันขณะตรงนี้แหละนะ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลมตัดความคิดตัดภพตัดภูมิขณะปัจจุบันขณะเลย ถ้าตัดชาตินี่คือตายเราตายไปก่อน และไม่ต้องมาเกิดอีกอันนั้นตัดชาติเลยนะคะตัดชาติเลยไม่ต้องมาเป็น ชาติมนุษย์หรือชาติเดรัจฉานหรืออะไรแล้วที่มันจะเห็นคือมนุษย์กับเดรัจฉานที่มันเป็นตัวเป็นตน <laughs> ในสองอย่างนี้แหละที่เราจะเห็นที่เราจะเป็นว่ามันเกิดนะที่จริงมันเกิดไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกก็มี แต่เราไม่รู้ไงญาติพี่น้องหรือพ่อแม่อะไรของเราที่บรรพบุรุษที่ตายไปน่ะ ไม่มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ไปเกิดเป็น เทพเทวดาหรือพรหมหรือว่า สัตว์ เดรัจฉานหรือสัตว์นรกเปรตอสุรกายนั่น มันส่วนใหญ่จะมาเกิดเป็นเดรัจฉานนะญาติพี่น้องเรา เพราะว่าเขาหลงไง หลงกินหลงนอนหลงกามหลงเกียรติหลงหวงหลงหึงหลงครอบครองนี่แหละ ครอบครองสมบัติพัสถานเนี่ยของข้าของข้าเนี่ยคนของข้าสมบัติของข้าตำแหน่งของข้าเก้าอี้ของข้านี่แหละมันหวงกันอย่างนี้แหละมันทำให้เราเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน บางทีเป็นหมาเป็นแมวบนรถเก๋งก็มี นะเป็นนก เป็นกระต่ายเป็นสัตว์น่ารักบนรถเก๋งบนบ้านหลังสวยเป็นคฤหาสน์หลังงามมีสัตว์เยอะแยะหมดพวกนั้นคือบรรพบุรุษของเรานะ ผู้ที่หลงนั่นแหละหลงทั้งหลายมาให้เราเลี้ยงต่อ นะนี่แหละ คนที่เราเลี้ยงสัตว์เยอะๆนั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เป็นบรรพบุรุษของเรานี่แหละที่หลงนะคะหลงกินหลงกามหลงเกียรติหลงอยากได้อยากมีอยากเป็นนะ แต่เรามาเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละจะทำให้เราตัดตรงนั้นนะคะตัดชาติตรงนั้นเลย แล้วก็ที่สำคัญตัดภพตัดภูมิขณะปัจจุบันเนี่ย ที่เราจะคิดเราก็ตัดไปเลยไม่ได้คิดละไม่ปรุงแต่งไม่สังขารนะสังขารหรือปรุงแต่งเนี่ยมันเป็นความคิด แล้วก็จะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมสูดลมกลั้นลมมันก็จะตัดระบบไปเรื่อยๆตัดระบบความคิดตัดภพตัดภูมิภพเล็กภพน้อยภพน้อยภพใหญ่นะคะ ภพเล็กภพน้อยภพน้อยภพใหญ่ สามภพสามภูมิวิ่งไปอยู่ในไหนสามภพสามภูมิกามภพนะมนุษย์และเทวดาเนี่ยกามภพ รูปภพก็เป็นพรหมนะคะอรูปภพก็เป็นอรูปพรหมนี่แหละ มันจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสามภพสามภูมิในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวินาทีแต่ละชั่วโมงนี่นะ อันนี้เขาเรียกว่าภพหรือภูมิ สี่อสงไขยแสนมหากัปพุทธองค์ก็นับจากตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่านับว่าชาติตายไปแล้วอย่างนั้นไม่ใช่ พระองค์นับจากภพภูมิที่เกิดดับเกิดดับในชีวิตประจำวันในวินาทีตรงนี้ด้วยพระองค์นับตรงนี้ นะคะในภพภูมิสี่อสงไขยแสนมหากัปที่พระองค์ได้เวียนว่ายตายเกิด เฉพาะชาติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ มากมายหลายภพภูมินะคะ31ภพภูมิเนี่ยท่านก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนั้น เพราะว่าข้าทาสบริวารหรือว่าญาติ อะไรนะ เป็นประยูรญาติเนี่ยอิจฉาริษยานะกลั่นแกล้งนะเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะครอบครัวเทวทัต นะซึ่งเป็นน้องของพ่อเนี่ยนะพ่อของเทวทัต เป็นญาติพี่น้องกันเป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละ นะปีนเกลียวกันมานะคะจนถึงสุดท้ายนะเทวทัตก็ตายเพราะ นะ พยายามที่จะ ทำลายนะคะชีวิตของพระพุทธเจ้านี่แหละ คำว่าถูกธรณีสูบนี่ก็คือตกเขาลงมาตกเหวนะ มันเปรียบได้หลายอย่างนะ คำสอนในพระไตรปิฎกบอกว่าธรณีสูบก็คือกลิ้งจากที่สูงลงมาที่ต่ำ ตกเหวมั่งตกเขาตกบ่อน้ำตกในสระน้ำหรือตกใน ทะเลมหาสมุทรอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าถูกธรณีสูบก็คือ นะเปรียบเทียบเป็นคำเปรียบเลยนะคะไม่ใช่อยู่ๆธรณีอ้ามันก็เป็นไปได้อยู่นะคะแผ่นดินแยกแล้วก็คนตกลงไปก็มีอยู่ภัยธรรมชาติเดี๋ยวนี้เนี่ย ที่แผ่นดินอยู่ๆเนี่ยแผ่นดินมันแยกออกมานะคะพื้นดินที่มันเกิด การเคลื่อนไหวของพื้นดินแผ่นพื้นดินนี่นะพอมันแยกออกจากกันคนที่อยู่บริเวณนั้นตกลงไปก็เขาเรียกว่าธรณีสูบเหมือนกันนะคะมันเป็นได้หลายอย่างนะคะเปรียบเทียบนะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนางจินจมาวิกาที่ไป นะทำร้ายพระพุทธองค์นะด้วยการบอกว่าท้องด้วยอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละก็ถูก นะเปรียบเทียบว่าถูกธรณีสูบในที่จริงก็คือ ตกจากที่สูงลงที่ต่ำตกบ่อน้ำตกสระน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะลงไปในวังในน้ำอะไรไป ก็เปรียบเทียบได้นะคะนี่แหละ ฉะนั้นพวกเรามาเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานะคะเสมอเสมอสูดลมกลั้นลมปล่อยลม ขมแมวท้องยกไหล่ขึ้นตัวตรงตัวเกร็งเราจะตัดภพตัดชาติได้ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว แม้แต่ภพภูมิขณะปัจจุบันขณะจิตถ้าเรามาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมดูเวทนาและความรู้สึกทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาไม่ทันได้สังขารปรุงแต่งเลยไม่สร้างจิตตะสังขารไม่สร้างอะไรขึ้นมาใหม่อีกมันก็จะตัดภพลงตัดภพลงยิ่งเจ็บปวดมากเท่าไหร่จะตัดภพลงจะตัดภูมิลงตัดกรรมตัดเวรลงตัดชาติลง ชาติแทนที่จะมาเกิดชาติหน้าเป็นคนเป็นเข้าท้องพ่อแม่ชุดใหม่ก็ไม่ต้องละ เข้าสู่จิตอิสระนะจิตนิพพานจิตสุญญตาไปเลยเป็นพลังงานธรรมชาติอยู่ตามธรรมชาตินี่แหละ อยู่ตามธรรมชาติในจักรวาลนี่แหละนะคะจักรวาลไหนก็แล้วแต่ นะตามท้องฟ้านะตามดินน้ำลมไฟทั่วจักรวาลแต่ไม่มาเป็นตัวเป็นตนไม่มารวมกัน ไม่มารวมกันเป็นขันธ์ห้านะเขาเรียกว่าจิตอิสระจิตเป็นพลังงานจิตนิพพานจิตสุญญตา หรือจิตอรหันต์นะคะเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส เพราะว่าไม่มีตัวไม่มีตนที่จะไปทำร้ายใครละเหลือแต่พลังงาน เหลือแต่ความอิสระของจิตนะคะอเลิศเบิกบานอยู่ตรงมุมไหนของจักรวาลก็อเลิศเบิกบานแต่ไม่มีตัวไม่มีตนเปรียบเทียบตรงนี้นะคะ ไม่มีรูปไม่มีร่างไม่มีขันธ์ห้า ไม่มารวมกันทำวิบากกรรมต่ออีกนั่นแหละเขาเรียกว่าผู้ที่หลุดจากความเป็นตัวตนหลุดจากความเป็นขันธ์ห้าไม่มารวมกันต่างคนต่างแยกย้าย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในขันธ์ห้าแยกย้ายไปอยู่ตามภพภูมิของตนเอง จิตและสติแยกย้ายไปอยู่ตามภพภูมิของตนเอง จิตเดิมแท้จิตพุทธะไปเป็นพลังงานอยู่ทั่วจักรวาลอิสระเสรีอยู่ตรงนั้นเป็นนิรันดร ค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคน จงวิมุตติหลุดพ้นจากความเป็นตัวตนนะทั้งตัวเราและทิศทั้งหกนิพพานะปัจจโยโหตุ ฟ้าก็ร้องนะลมก็มา <laughs> เย็นจังเลย